ดูกราฟดีๆนะครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ วันนี้ มีแท่งแดงที่เกิดขึ้นแท่งหนึ่งเห็นไหมทุกคน ใครเห็นยกมือขึ้นครับ ยกมือขึ้น และทำท่าเหมือนว่าจะกลับตัวแล้วกดตัวลงมาใช่ไหมครับ กดตัวลงมาแต่ไม่ถึงรับ หลังจากนั้นราคาดันขึ้นมาทำลายแนวต้านที่สร้างขึ้นมาที่เส้นสีแดง เห็นไหมครับ ใครเห็นแล้วบ้างยกมือขึ้น และราคากำลังจะวิ่งไปชนเส้น supply หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดสี่เจ็ดสาม ที่เราตีไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นั่นก็คือไส้เทียนของแท่งนี้นะครับ ไส้เทียนของแท่งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง เวลา แปดโมงตรงใน จี เอ็ม ที บวกศูนย์ ใครเห็นแล้วยกมือสองข้างบวกไปบวกมา เพราะฉะนั้นได้เวลาอาวุธสงครามจะเริ่มออกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ห้าสิบ หลอดไป sell เอา sell สิ โอเค sell แล้วเรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ เราคาดหวังอะไรจากการ sell ไม้นี้ เราคาดหวังว่า จุดกลับตัวจะเกิดขึ้นระหว่าง หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดสี่เจ็ดสาม แต่ไม่ถึง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า โอเค ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นแล้วว่านี่คือความอดทนของเราในการตีเส้น อาร์ เอ็ม แอล หรือ Remind Line เอาไว้ นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ออกออเดอร์ เราไม่ใช่อยู่ดีๆสุ่มสี่สุ่มห้าอยากจะกดตรงไหนก็กด พอเห็นสีแดงมันกดตัวลงมาปุ๊บ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ buy กลับ เพราะว่ามันเป็นเทรนของฝั่งอะไรครับ ของฝั่ง buy แล้วมันยังสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จ ถูกไหมทุกคน ถูกนะ ถูกนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันดันขึ้นมาเนี่ย มันดันขึ้นมา มันดันขึ้นมาเนี่ย นะครับ ไปถึงเส้นสีเหลืองของเราแล้ว เมื่อกี้เราออกก่อนเส้นสีเหลืองนิดนึง ตอนนี้ถึงเส้นสีเหลืองแล้ว ออกอีกหนึ่งไม้ครับ sell เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะฮะ เราก็มาตั้ง ที พี ที่ไม้นี้นะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสามจุดสามหกเก้า หนึ่งเจ็ดแปดสาม จุดสามหกเก้า ปึ๊บ ตั้ง ที พี เรียบร้อยนะครับ ตั้ง ที พี หน้าไม้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนไม้บนเนี่ยก็ไม่ตั้ง ที พี นะครับ เก็บไว้อย่างนั้นนะครับ อ่ะ ราคาย่อลงมานะฮะ หนึ่งเจ็ดแปดสามจุดสามหกเก้า โอเค ไม้นี้เราไม่ได้ตั้ง ที พี นะครับ แต่เราตีเส้น remind line สีเหลืองไว้นะครับ มาเลยดูเหมือนเส้น ที พี ทีเนี้ยเห็นไหม พอมันไปชนเส้นเนี้ย หนึ่งเจ็ดแปดสี่จุดสี่เจ็ดสาม เกิดอะไรขึ้นทุกคน ลองซูมกราฟแล้วดูดีๆ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ไหนบอกผมหน่อย เกิดอะไรขึ้น มันชนไส้เทียนแล้วมันย่อตัวลงถูกไหม ใครเห็นยกมือขึ้น เพราะฉะนั้นจุดที่เราเล่นเนี่ย เรารอเล่น โซนนิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนิ่งนี้เนี่ยเป็นโซนที่เราจะออกอาวุธสงครามเลยจนไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย เลย เล่นให้ได้เต็มที่เลย นะครับ เพราะเราคาดหวังจุดกลับตัวจากโซนนิ่งนี้ หลังจากที่มันสร้างจุดกลับตัวสำเร็จ แต่ยังไม่สมบูรณ์หมายความว่าอะไร สร้างจุดกลับตัวเสร็จปั๊บต้องลงไปชนแนวรับด้วย ถึงจะถือว่าสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น หลังจากที่มันเปลี่ยนแท่งตอนสี่ทุ่มของวันนี้ ราคาเนี่ยมันต้องย่อลงไปจนชน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ให้ได้ ถ้ามันชน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เมื่อไหร่ เราถึงจะถือว่ามันสร้างจุดกลับตัวสำเร็จและสมบูรณ์ หลังจากนั้นมันยกตัวขึ้นเราจะ เราจะทำอะไรครับ ใครว่า sell กดหนึ่งใครว่า buy กดสองกดมาเลย เราจะ sell นะครับ เพราะว่า price action ฝั่ง sell สร้างสำเร็จ เราจึงรอให้มันย่อตัวยกตัวและ sell นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟัง แต่ตอนนี้มันวิ่งขึ้นมาชนเส้นที่เราตีเอาไว้แล้ว เราบอกโอ้โห เรานี่เหมือนนอสตราดามุสเลยเนาะ เราวางเส้นออเดอร์ไว้แม่นหมดเลยว่ามันจะต้องวิ่งไปตรงนั้นวิ่งไปตรงนี้ เราไม่มีการ sell ก่อนที่จะไปถึงเส้น supply เลย เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า ถ้าเรา sell ก่อนหน้านี้เราจะโดนลากและโดนลากยับเลย แต่ตอนที่มันย่อตัวลงมาแท่งนี้เรา buy กลับได้ เพราะมันยังไม่ชนแนวรับ แต่ตอนนี้มันยกตัวขึ้นนะครับ และเวลาของมันก็คือหนึ่งทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที อีกสามนาทีตลาด COMEX อเมริกาจะเปิดสมบูรณ์นะครับเราก็ดูต่อไปจนถึงสองทุ่มครึ่งที่ตลาดหุ้นอเมริกาเปิดสมบูรณ์ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามีเส้นสีแดงสามเส้นคือแนวต้าน เรามีเส้นสีเหลืองสองเส้นคือไส้เทียน เพราะฉะนั้นตอนนี้ระหว่างเส้นสีเหลืองไปถึงเส้นสีแดงเนี่ย เราสามารถเล่น sell Scalping sell ในระยะสั้นได้หมดเลย โซนนี้คือโซน Scalping sell ของเราแล้ว เข้าใจไหม ใครเข้าใจยกมือขึ้นโบกไปโบกมา แต่ถ้าเรามานั่งไล่ sell ตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้เราตายไหมฮะ เราชิบหายไหมครับ เรามีปัญหาชีวิตเลยนะฮะ เพราะว่าเราไป sell ทั้งนั้นที่เรารู้ว่ามันจะขึ้น เราใจร้อน เราไป sell และคนส่วนใหญ่ก็คือรู้ทั้งรู้อะเรียนกับผมไปแล้วรู้ทั้งรู้อะแต่ฉันก็จะ sell เพราะสุดท้ายฉันคิดว่ามันจะกลับมาได้ คุณจะไปยอมเสียกระสุนไปก่อนที่มันจะเกิดขึ้นทำไม คุณรอให้มันขึ้นไปตรงจุดโซนที่มันเล่นได้ก่อน แล้วคุณค่อยใช้กระสุนที่คุณมี เพราะเรามีเงินอยู่อย่างจำกัดในพอร์ตถูกต้องไหม ใครว่าใช่ยกมือขึ้น เพราะฉะนั้น Scalping คือการเทรดอย่างแม่นยำออกออเดอร์ตรงโซนที่มันสามารถจะแก้ไม้ได้ ยังไงก็ตามแต่เนี่ย มันจะขึ้นไปแค่ไหนก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องลงมาปิดตัวเอง เพราะว่ามันคือไส้เทียน แต่ถามว่าไม้แรกที่เรากดไปก่อนนี่ดีไหม ไม่ดี เพราะเรากดก่อนเส้น supply ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นไม้ที่เป็นปัญหาของเราในอนาคตก็ได้ เราเลยตั้ง ที พี หน้าไม้เอาไว้ก่อนอ่ะ
อ่าทำไมถึงต้องเป็นไส้เทียนที่มันอยู่ตัวข้างล่างครับที่เรากด sell ทำไมถึงไม่เป็นไส้เทียนที่มันอยู่เลยเลยต้านขึ้นไปครับ
เอาใหม่นะ คือตรงนี้มันคือต้านคุณรัชพล
ตรง
หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดหกแปดสองเนี่ยมันคือต้าน
ใช่ใช่ครับ
อันเนี้ยมันคือไส้เทียนที่อยู่เหนือต้าน เข้าใจไหมครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงต้านต่อไปที่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เห็นไหม เพราะฉะนั้น
อ๋อเราเล่นอยู่ในโซนปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่คือต้านครับ หนึ่งเจ็ดหกห้าเนี่ยคือต้าน อีกต้านหนึ่งเลยเนี่ยของ เอช โฟร์ คือ หนึ่งพันแปดร้อย เห็นไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเล่นไส้นี้อยู่เห็นไหมครับ เล่นโซนของไส้นี้อยู่ ซึ่งอาจจะมาถึงไส้นี้เลยก็ได้ เห็นไส้นี้ไหมฮะ ที่ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าหก เห็นไหมฮะ ก่อนที่จะไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย
เห็นครับ
แต่ถ้าเกิดระหว่างที่เรา scalping อยู่สลับไม้เล่นอยู่ มันดันไปชนแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อย เราต้องยอมรับว่า มันจะขึ้นต่อ แล้วเราจะต้องหาทางออกไม้แก้ทันที อันนี้เข้าใจไหมครับคุณณัชพล
มันสำคัญยังไงครับไอ้จิตเส้นที่มันอยู่หลักร้อยครับ
จิตวิทยาหลักร้อยพันแปดเนี่ยแปลว่าคนทั้งโลก sell ตรงนั้น นะครับ พอคนทั้งโลก sell ตรงนั้นนะครับ พอคนทั้งโลก sell ตรงนั้นเนี่ย ราคามันก็จะต้องลากต่อไปครับ เพื่อไม่ให้คนที่ sell ตรงนั้นในกำไร
ทุก
แต่ต้องไม่ไปถึง
ทุกเลขร้อยเลยใช่ไหมครับ
ทุกหลักร้อยเลยครับ หลักร้อยทั้งหมดเลย แต่ตรงเนี้ยมันมี
อืม
แนวต้านที่เป็นหลักร้อยอยู่ด้วยพอดีเลยที่ เอช โฟร์ ที่ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เห็นไหม
ครับ
เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไส้ที่เราออกเนี่ยคือไส้โซนนี้ ไส้โซนนี้ เห็นไหมครับ เป็นไส้โซนนี้ ของ เลยต้าน หนึ่งเจ็ดหกห้า มา แต่ยังไม่ถึง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นี่เคลียร์ไหมครับ
โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
โอเค ขอบคุณครับ คุณรัชพล
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เลย supply ไปแล้วนะครับ ที่เรารอมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้มันก็ขึ้นมาให้เราแล้วนะฮะ แล้วเราก็เริ่มออกออเดอร์ฝั่ง sell นะครับ อย่างกระหน่ำแล้วนะฮะ เริ่มออกออเดอร์ฝั่ง sell อย่างกระหน่ำแล้ว ซึ่งผมก็จะออกจนไปถึงประมาณราคา หนึ่งเจ็ดเก้าหก จุดสามสาม แปดสามสี่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งการออกออเดอร์แบบนี้แปลว่าผมกำลังจะสลับไม้และเล่นแล้วหวังผลให้ไม้หนึ่งมีกำไรที่สูง ไม่ใช่แค่จะทำกำไรเปิดปุ๊บแล้วปิดปั๊บทำกำไรเข้าพอร์ต แต่จะมีไม้หนึ่งที่จะเก็บกำไรเยอะๆเอาไว้นะครับ เก็บกำไรเยอะๆเอาไว้ ผมจะขออนุญาต ตั้ง ที พี ไม้นี้ก่อนนะครับ ที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้าจุดหกหกสี่ หนึ่งเจ็ดแปดห้าจุดหกหกสี่ ตั้งไป เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม้ที่ดีที่สุดของเรานะครับ ที่เรามีอยู่ก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดสี่หนึ่งสอง นะครับ ข้างบนตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคามันย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วมันมาหาเส้น supply เนี่ยมันก็จะปิดได้สองไม้แล้วมันก็จะเหลือไม้หนึ่งนะครับ ที่เรากดก่อนที่จะไปโดน supply นะครับ อันเนี้ยเรารู้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว เราจึงไม่มีการ sell ข้างล่างเลยเห็นไหม หลายๆคนที่ไม่ได้อ่าน priceaction ออก และไม่ได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเนี่ย ก็จะไล่ sell มาก่อนเรา ไล่ sell มาทุกต้าน ไล่ sell มาทุกการขึ้นของราคา แล้วก็จะถูกลาก และท้ายที่สุดแล้วพอร์ตก็จะมีปัญหา พอร์ตก็จะอันตรายนะครับ ตอนนี้ราคาก็ดันขึ้นมานะฮะ เราก็ยังไม่ทำอะไรเพิ่มนะครับ เพราะเราทำไปแล้วนะครับ เราก็รอนะฮะ ตอนนี้ทุ่มสามสิบสี่นาที ตลาดหุ้นอเมริกาจะเปิดตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ เราก็อยู่เฉยๆครับ ยังไม่ทำอะไร เราไม่ได้ sell ข้างล่างเลยเห็นไหมครับ ไม่มีเลย เนี่ยเราไม่ได้ sell เลย ไอ้แท่งแดงเนี้ยมันหลอกให้คนไป sell พอคิดว่าจะลงแล้ว จุดกลับตัวสร้างแล้ว มันจะสร้างได้ยังไงครับ จุดกลับตัวจะสร้างได้ต่อเมื่อจดครับ จุดกลับตัวนะครับ จะต้องสร้างเหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า ก็คือไอ้ไส้เนี้ยที่เราตีเส้น remind line ไว้เนี่ย จุดกลับตัวเนี่ยจะต้องสร้างเหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า ต่ำกว่าไม่ได้นะครับ ต้องสูงกว่าสำหรับฝั่ง sell นะครับสำหรับฝั่ง buy นะครับ จะต้องต่ำกว่านะครับ จุดกลับตัวจะต้องต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าสำหรับฝั่ง sell จุดกลับตัวจะต้องสูงกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้านะครับ อันนี้คือ priceaction นะครับ ในการกลับตัว การสร้างจุดกลับตัวเนี่ย เราจะต้องสร้างฝั่ง sell เนี่ย จะต้องสร้างเหนือกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้านะครับ โอเค ตอนนี้กำไรอยู่หนึ่งไม้นะฮะ ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ปล่อยมันไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะเราเพิ่งออกออเดอร์ไปนะครับ ตอนนี้ก็รอให้กราฟมันทำไป ตอนนี้ราคาย่อตัวลงมานะครับ เรากำไรอยู่ไม้หนึ่งนะฮะ สามพัน กว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนไม้ที่เราเปิดเอาไว้ข้างล่างอีกสามไม้รอให้มันลงมา ที พี ตัวเองนะครับ ถ้ามันไม่ ที พี ตัวเองเราก็จะออกไม้แก้นะครับ แต่เราจะออกไม้แก้ต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อมันชน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเท่านั้นนะครับ เราจะยอมรับว่าเราผิดทางต่อเมื่อราคาชน หนึ่งพันแปดร้อย แต่ตอนนี้เราบู๊สุดทางเลย เพราะว่าราคาชนไส้เทียนแล้ว เราถือว่าราคาชนไส้เทียนแล้วเราสู้ครับ
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดว่าจุดกลับตัวต้องทำที่ไส้ของแท่งก่อนหน้านี่มัน
สูงกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าครับ
มัน สูงกว่านะ
ฝั่ง sell ต้องสูงกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า
อ๋อ
ฝั่ง buy จะต้องต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า เห็นไหมฮะ ฝั่ง buy ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ ฝั่ง buy ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ
มันสร้างจุดกลับตัวเห็นไหมครับ ไม่มีไส้มารบกวนมันเลยแม้แต่ไส้เดียวเห็นไหมครับ มันกลับตัวต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าหมด
อืมครับ
เช่นเดียวกันครับ ฝั่ง sell ถ้าจะกลับตัวได้ ก็จะต้องไม่มีไส้มารบกวนเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
แต่
จุดกลับตัวต้องสูงกว่าตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าดีใจนะครับ บางทีโอ้โหเห็นมันย่อลงมาย่อลงมาย่อลงมา แต่มันยังสร้างจุดกลับตัวไม่ได้นะครับ ถ้ามันย่อภายในแท่งนี้ เพราะฉะนั้นแท่งนี้มันต้องจบข้างบนให้ได้ แล้วหลังจากสี่ทุ่มมันค่อยย่อ อันนั้นเราถึงจะเรียกว่าสร้างจุดกลับตัวสำเร็จครับ
อ๋อผมผมก็นึกว่าไปใกล้ๆแนวต้านต้านสำคัญแล้วกดขึ้นสร้างจุดกลับตัวอย่างนี้อันนี้ก็คือไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันครับ ก็แค่สูงกว่าไส้ก็ได้แล้ว จะใกล้ต้านไม่ใกล้ต้านไม่รู้ แต่ห้ามชนต้าน
อืมครับ
นะครับ
อ๋อสงสัยตรงนี้ครับก็เลยลองกดถามดู
โอเคไหมฮะได้คำตอบไหมครับ
ครับผมครับผมเกียร์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับตอนนี้ราคาย่อตัวลงมานะฮะราคาย่อตัวลงมานะครับเราก็ รอนะฮะให้มัน ที พี ไม้ล่างไปทีละไม้ทีละไม้นะครับแล้วเก็บไว้สักไม้หนึ่งนะครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะสอนกันว่าจุดกลับตัวมันอาจจะไม่สำเร็จถ้ามันลงมา ที พี ทุกไม้ข้างล่างเนี่ยเราอาจจะดีใจโอ้ยเราปิดได้ทุกไม้แล้วที่เราโดนลากแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับเพราะว่าจุดกลับตัวยังสร้างไม่สำเร็จจุดกลับตัวจะสร้างสำเร็จจะต้องสร้างเหนือกว่า supply ของแท่งก่อนหน้าเท่านั้น ใครเข้าใจยกมือขึ้น นะครับ ดีมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ มันลงมาและ ที พี ทุกไม้ จงรีบปิดไม้ที่กำไรสูงสุดซะเพราะคุณจะมีโอกาสไป sell ที่สูงกว่านั้นอีกเข้าใจยัง เข้าใจยัง นี่คือการตัดสินใจว่าเราจะควรจะเก็บไม้ไว้หรือไม่ควรจะเก็บไม้ไว้เข้าใจยัง นะฮะโอเคดูกันต่อไปนะครับราคาลงมาฮะกำลังจะ ที พี ครับ ซึ่งน่าจะ ที พี ได้สองไม้ส่วนไม้ล่างอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไปกดก่อนไส้นะครับ ตอนนี้กำลังจะ ที พี ไม้หนึ่งแล้วนะฮะ เนี่ยครับกำลังจะ ที พี ไม้หนึ่งแล้ว เนี่ยลบอยู่แค่ สองพันแปดร้อย เนี่ย นะฮะ เนี่ยไม้นี้กำลังจะหายไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าไม้นี้หายไปเนี่ย ตอน time frame เอ็ม สิบห้า เปลี่ยนแท่งตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบห้า ไม้ล่างนี้ก็น่าจะหายไปด้วยนะครับแล้วก็จะติดไม้ล่างสุดไว้ไม้เดียวซึ่งไม้ล่างสุดที่ติดไว้อยู่เนี่ยก็สามารถใช้ไม้บนสุดที่เราทำกำไรมาได้เนี่ยเอาไป cut ได้เหมือนเมื่อวานเลยนะครับสูตรเหมือนเมื่อวานเลยแต่เมื่อวานเราเล่นฝั่ง buy ใช่ไหม วันนี้เราเล่นฝั่ง sell นะครับ
อยากทราบว่าทำไมต้องแบบ ที พี หน้าไม้ตัวเองอะฮะทำไมไม่ไม่ ที พี สักประมาณร้อยจุดอย่างเงี้ย
เอ่อเพราะเราไม่ได้ต้องการไม้นั้นครับเพราะว่าเราโดนลากไปแล้วไงครับไม้นั้นไม่ดีแล้ว
อืม
ไม้ที่โดนลากไปแล้วคือไม้ที่ไม่ดีเราหาโอกาสปิดได้ให้เร็วที่สุดคือดีที่สุดก็เลยต้อง ที พี หน้าไม้ครับ เพราะว่าเราหวังผลเรา
ครับผม
scalping เนี่ยเรา big lot ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ไม่
อืม
ที พี หน้าไม้แล้วมันโดนลากกันไปสี่ห้าไม้หกไม้เนี่ยมันจะกลายเป็นเละทั้งกระดานเลยครับ
ครับผม
คุณประสิทธิ์เข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ที พี หน้าไม้เพื่อที่เราจะเก็บไม้ที่ดีที่สุดเอาไว้ไม้หนึ่ง นะครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
แสดงว่า point ของอ่าการการ scalping ของอาจารย์เนี่ยคือการเล่นระหว่างแนวรับแนวต้านจิตวิทยาหาจุดกลับตัวระหว่างแนวรับแนวต้านจิตวิทยา
การเล่น Scalping ของผมคือการหาจุดออกออเดอร์ที่สามารถจะกลายเป็นจุดกลับตัวได้ ข้อหนึ่งก่อน ถ้าเล่น Scalping ส่วนเทรนนะแต่ถ้าเล่น Scalping ตามเทรนก็คือหาไม้ที่ดีที่สุด เพื่อที่จะทำกำไรให้ได้มากที่สุด ครับ
เพราะว่าคือคืออย่างถ้าผมถ้าผมขยายไปดูในใน time frame week อะครับ
ครับวิก
มันเหมือนจะเป็นจุดล่างสุดของเทรนแล้วสามารถจุดกลับตัวสามารถกลับตัวฝั่ง buy ได้ถูกต้องไหมครับ
ขอดูหน่อย Week
ใช่จากจากที่หนึ่ง เอ่อ
ตรงนี้ปะ
ที่จุดล่างจุดกลับตัวข้างล่างใช่ใช่ใช่แนวรับล่างสุดนะครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์สามเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม
ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ทำไมอาจารย์ถึงไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปถึง
คิดสิ
พันแปดกว่าๆแล้วค่อย sell
คิดสิ คิดสิ แต่ไม่ sell พันแปดอยู่แล้วเรา sell พันแปดไม่ได้เรา
แล้วทำไมถึง
sell ที่แนวต้านจิตวิทยาหลักร้อยไม่ได้ไง
หมายถึงระหว่างพันแปดถึงพันเก้าครับ
อะไรนะครับ
หมายถึงระหว่างพันแปดถึงพันเก้าอะครับทำไมอาจารย์ถึงไม่รอเล่น
มันมันไกลไปเปล่าหมื่นจุดเราเราไม่ได้มองถึงหมื่นจุดไงเราทำกำไรในระยะสั้นถูกไหม
ไป
เราจะไปมองหมื่นจุดทำไมอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟแบบมันวิ่งของมันมัน
ใช่ละ
sideway ของมันอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่มันกำลังจะขึ้นไปไม่ว่ามันจะไปไหนก็ตามแต่เนี่ย เราก็ไปกับมันด้วยแต่ที่สำคัญคือเราต้องทำกำไรระหว่างทางให้ได้
เพราะว่าเหมือนแบบ
สิ่งที่เราทำกำไรระหว่างทางเราเรียกว่าเก็บ pips win เข้ามาไว้สะสม pips win ไว้เยอะๆเนี่ยถามงั้นทำไมผมไม่ sell ตั้งแต่หนึ่งเจ็ดแปดสามอะผมไม่ sell เลยถูกป่ะ ผมมารอ sell ตรงนี้เลยเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่เพราะที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าว่าห้าม
ใช
sell ก่อนหนึ่งเจ็ดแปดสี่
่ ใช่ใช่
แต่บางทีบางทีเวลาโดน megatrend มันลากอะครับมันก็จะแบบว่าแยกแยก
เราก็ต้องเราก็ต้องดูว่าถ้ามันโดน megatrend ลากเนี่ยอย่างตรงเนี้ยถือว่าเสี่ยงน้อยมากเพราะอยู่ใกล้พันแปดเรียบร้อย ที พี นะฮะอันนี้ก็สลับไม้เล่นสำเร็จเห็นไหมเก็บไม้ เก้าพัน เหรียญไว้ได้ไม้หนึ่งเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันลงมา ที พี อีกไม้หนึ่งเนี่ยมันจะ ที พี ตรงจุดอะไรตรงจุดไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าพอดีใช่ป่ะ ที่เราวาดไว้ที่เราตีเส้นสีเหลืองไว้ใช่ไหม แต่ไอ้ไม้ล่างสุดเนี่ยที่เรารีบกดเนี่ยก่อนที่มันจะไปโดนเส้นนั้นอ่ะ อาจจะต้องลุ้นนิดนึงว่ามันจะลงมาปิดได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีไส้เทียนกำกับอยู่ ถูกป่ะ นะโอเคอ่ะดูกันต่อ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเราเล่น scalping คือเราเก็บ pips win ให้ได้มากที่สุดระหว่างทางที่มันจะขึ้นหรือมันจะลงก็ตามแต่ โดยที่เราไม่สนใจว่ามันจะไปไหนแต่เราสามารถ control ได้ในขณะที่มัน sideway อยู่ แล้วเวลาเราโดน megatrend เราก็แค่สลับไม้เล่นหาไม้แก้ อะไรนะ
เวลาโดนเวลาโดน megatrend มันไม่ง่ายอะดิครับอาจารย์
ง่ายโดน megatrend นี่ง่ายเลยเพราะว่าเราจะโดนลากอยู่ประมาณ สามสี่ ไม้เท่านั้นเองแล้วเราก็ตั้งใจนิดนึงว่า เรา มองไปเลย megatrend ที่เราจะโดนเนี่ย มันสามวันมันขึ้นรวดเลยสามวันวันละหมื่นจุดเลยอะ เราค่อยไปออกก็ได้ เพราะฉะนั้นการ เอ็ม เอ็ม ในการออกแต่ละไม้เนี่ยเราต้อง control ให้ดี
ครับ
เพื่อที่เราจะทนการลากได้อยู่ในระดับหมื่นจุดขึ้นไป นะครับ เข้าใจไหมครับ
พอเข้าใจครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคฮะ เราปิดไปได้ไม้หนึ่งแล้วนะครับ ไม้เจ้าปัญหานะ เหลืออีกสองไม้นะครับ ซึ่งน่าใจว่าปิดได้ไม้หนึ่งแต่อีกไม้ หนึ่งปิดได้ไหมไม่รู้นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เรากำไร หมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐครับ โอ้โห และอีกหนึ่งไม้ก็เราจะ ที พี นี่หกแสนเลยนะครับ หกแสนเลยนะฮะ ไม้นี้นะครับ ถ้าข้างล่าง ที พี เสร็จนี่ผมกำไรหกแสนผมปิดเข้าพอร์ตก่อนเลยนะฮะ อุ๊ย เรากำลังจะรวยแล้วอ่ะทุกคน เราจะได้ นาฬิกาใหม่แล้ว <laughs> โอเคครับ ราคากดตัวลงมาครับ ตอนนี้ฮะ ยึกยือยึกยืออยู่ที่เส้น supply เนี่ยเห็นป่ะ ถ้ามันอยู่ที่เส้น supply มัน ที พี ไปแล้ว แต่มันอะอยู่ต่ำกว่าเส้น supply เราก็ต้องยอมรับให้ได้ เราก็ต้องยอมรับให้ได้ ว่ามันอะ ยังไม่ ที พี นะครับ เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันยังไม่ ที พี เราก็ต้องรอจนกว่ามันจะ ที พี นะครับ ตอนนี้ลบอยู่เจ็ดร้อยกว่าเหรียญครับ สามร้อยเหรียญ จะ ที พี ไหม นิดเดียวฮะ สองร้อยเหรียญ โอ้โห นิดเดียวครับ กราฟยึกยักเหลือเกินนะครับ เจ็ดสิบห้าเหรียญ ที พี ไหม โอ้โห นิดเดียว เจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับเมื่อกี้ เนี่ยแหละครับ พอมันไม่ได้มีเส้น supply เกาะอยู่เราก็ต้องลุ้นแบบนี้ครับ แต่ถ้ามันมีเส้นอยู่เนี่ย ก็จบเรียบร้อย ที พี นะครับ โอเค เมื่อมัน ที พี แล้วเราจะทำอะไรครับทุกคน เราก็จะปิดไม้นี้เก็บเข้าพอร์ตกันครับ ปิดครับ เรียบร้อยครับ ได้อีก เจ็ดแสน บาทเข้าพอร์ตไปเรียบร้อย เงิน เจ็ดแสน หาง่ายไหมทุกคน
เรียนไปเทิดไป ทำความฝันให้จริง สู้ไปด้วยหัวใจและความเชื่อมั่น